สวัสดีครับทักทายแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวเล่าข่าวหงแดงกลับมาเจอเจอกันก็เข้าสู่วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเช็คความพร้อม preview เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ยี่สิบเก้าของหงแดงกันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับไบรตันเกมนี้เล่นกันสองทุ่มตรงนะครับสำคัญมากๆครับเกมนี้ถ้าชนะจะแซงอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้วก็จะไปกดดันซิตี้กับอาร์เซนอลซึ่งจะเล่นหลังเกมลิเวอร์พูลนะครับในช่วงเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับความพร้อมของนักเตะ ในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลเสียตัวหลักไปหนึ่งคนคือแอนดรูโรเบอร์สันไปเล่นทีมชาติเจ็บอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้แอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยเจ็บหนักพักยาวนะครับผ่าตัดที่ไหล่แล้วก็พักแบบหลายนัดเลยนะครับเป็นสิบเกมเลยมาครั้งนี้ก็เจ็บอีกแล้วแต่ว่าไม่หนักนะครับผลสแกนออกมาแล้วแต่ว่าเกมนี้ก็คงได้พักต่อเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันฟิตสมบูรณ์นะครับตัวที่เจ็บอยู่แล้วก็มีอาริสันเบเกอร์ดิโอโกชอต้านะครับเทนอเลสเตอาโนส่วนเคอร์ติสโจนรอเช็คฟิตอาจจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองนะครับรายอื่นๆพร้อมลงหมดเจเกนคอปเน้นแน่นอนนะสถานการณ์ณปัจจุบันกับโปรแกรมที่เหลืออยู่อีกไม่เยอะนะครับสิบเกมสุดท้ายทั้งนักเตะทีมสตาฟก็คงจะเน้นเก็บชนะให้ได้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะวันนี้เกมที่เล่นในบ้านสุดแล้วลิเวอร์พูลเองเกมในบ้านนี่ค่อนข้างจะแข็งโป๊กห้าเกมหลังเนี่ย ทุกรายการนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งเกมที่เสมอคือเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนไบรตันเกมเยือนห้าเกมหลังทุกรายการแพ้ไปถึงสี่นะฮะเกมเยือนค่อนข้างแผ่วชนะไปหนึ่งเกมคือเกมบุกไปชนะเชฟยูห้าประตูต่อศูนย์ส่วนเกมแรกเจอกันที่บ้านของไบรตันเสมอกันมาสุดมันนะครับอ่าสองประตูต่อสองนะครับมาดูนักเตะลิเวอร์พูลที่คาดว่าจะลงสนามชุดใหญ่แน่ๆครับเท่าที่มีอยู่น่าจะจัดเต็มนะฮะเกมรุกโมซาร่าดาวินนูนเยสแล้วก็ลุยดิอาสตรงกลางน่าจะเป็นชุดเต็มครับมาตารุเอนโดแม็กอลิสเตอร์แล้วก็โซบอสไลเกมรับนำทัพมาโดยพี่ยักษ์เฟอร์จิลฟันไดนะครับมีโคนาเต้แบ็คขวาคอนเนอร์แบลลี่แบ็คซ้ายเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นโจโกเมสหรือคอสตาร์ซิมิการ์ประตูเป็นเควินเคเลเฮอร์ส่วนทีมเยือนก็จะมีแดนนี่เวลเบกครับบนานอตเต้อันซูฟาติแล้วก็เอริงกาเป็นตูเลือดนะครับอ่ะผมโฟกัสไปที่ลิเวอร์พูลเลยวันนี้ต้องสามแต้มต้องชนะนะครับแล้วผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะทำได้ยิงได้เยอะต้องยิงนะครับอ่ะด้วยศักยภาพเกมรุกดาวินนูนเยสลุยดีอาร์แล้วก็โมซาร่ากำลังร้อนแรงอยู่แล้วก็เล่นที่แอนฟิลด์ชั่วบรรยากาศที่แอนฟิลด์การส่งเสียงเชียร์ของแฟนบอลน่าจะปลุกเร้านักเตะได้เป็นอย่างดีนะครับมั่นใจครับลิเวอร์พูลวันนี้จะชนะไบรตันได้แบบสบายๆนะครับผมเชื่อว่า เนี่ยสามเกมรุกเนี่ยโมซาร่าดาวินนูนเยสแล้วก็ลุยดิอาร์จะผลงานดีครับสามแต้มเพื่อจ่าฝูงและไปกดดันแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางด้านอาร์เซนอลนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลมั่นใจขนาดไหนอย่าลืมคอมเมนต์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้เดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้เจอกันสองทุ่มตรงครับลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับทางด้านไบรตันเอกม้าขาวมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะทำได้จะชนะไบรตันอย่างน้อยๆผมเชื่อว่าน่าจะสองลูกต้องมีครับคลิปนี้ลาไปก่อนหลังเกมว่ากันใหม่ครับ